ไก่ดาราฮะไก่เนี่ย นี่ ไก่ต่อนี่คือไก่ต่อนะครับเป็นไก่ต่อไก่ไก่ต่อ นี่ดูดิ ดูดิ มันชอบรูปตรงนี้ยิ่งรูปมันยิ่งตั้งดูดิเดี๋ยวนะมันชอบตรงนี้อ่ะ ดูดิเนี่ยไก่นี่มันชอบคุณรูปตรงเนี้ย ดูดิมันชอบเนี่ย มากขนาดเลย แค่คนไปรูปข้างมันมากขนาดเลยดูดิ เนี่ย ไก่พระเอก ไก่พระเอกเกินไก่พระเอกนี่มัน มันเท่ลีดูดิเพชรเป็นไงพี่น้อง ไก่พระเอก นี่มันมากคนรูปดิมันมากแห้งดิเบิ่งเด้อ เนี่ยมันมากคนรูปคอสิเนี่ยมันมากขนาดเลยดิดิ มันตั้งคอตรงเลยเนี่ยดิดิมันนะ เอิ้นไก่พระเอก ปะแน่ ปะแน่ตั้งคอตรงดิ้งเลยเนี่ยแม่ แน่ ดิดิ เชื่องขนาดเลยครับนาฮักอีหลี อุ้ยอ่ะกินกล้วยกินกล้วยกินกล้วยอ่ะกินกล้วยก่อน กินกล้วยก่อน เอา กินก่อนยังมีแห้ง เอากินแล้วกินแล้วนี่ ป้อนบอกกินจะกินเอง แห่งไก่ดาราครับ เชื่องคือยังพี่น้อง ตัวบอกแพงตัวสามพันบาทไปเลยครับเนี่ยตัวนี้นะเขาซื้อมาสามพันบาทเลยเนี่ย งามงาม เอามากินกล้วยนะ ไปไปไปเลย เออเช็ดปากพร้อม นี่มานี่มานี่ หืมเท่เลย มันจะเบิดรูปสิรูปคอมันเป็นสตังค์นะพี่น้องเด้อเนี่ยมันจะเริ่มมันมันมันจะตั้งข้อขึ้นเลยบ่เนี่ย เนี่ยมันมันจะตั้งข้อขึ้นขึ้น มันมักมันมัก เนี่ยมันมักถ้าคนไปรูปข้อสิรูป ลูกไอตัวเนี่ยก็เดือกมันอ่ะ พุ่นนะมันมัก เบิ่งตามมันดิเพื่อนแหละ ไก่พระเอก โอ้อย่างเท่เลยเนาะแต่เบิ่งได้ทำไมตัวนี้มันจะตั้งขึ้นตั้งขึ้นน้อยๆน้อยๆเดี๋ยวนะ นะ ปาโถตัวก็เท่แต่ว่า เท่ขนาดเลย นี่มา เป็นไก่ตอครับนี่เป็นไก่ตอ ไก่ตอไก่ปลาครับก็ซื้อมา เชื่องเชื่อง เอามานี่มานี่มา กินกล้วยกล้วยก่อน นี่กินกล้วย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  นี่ของแซ่บ กินบ่ เอา มักเสยเด้ ไก่พระเอกไก่พระเอก อ่าตัว เฮ้ยนางยางกินบ่ได้เลยนะ อย่าไปกิน มามามา มากินเงี้ย กินกล้วยยังไม่แห้ง ไปลูบคอจักหน่อยนะ เบ้อเทเลย เพิ่มมันตั้งขึ้นตั้งขึ้นเทียน้อยละเห็นไหมเห็นไหมมัดขนาด เออนะ โอ้ยอย่ามันมักเนาะ พูดนะมันตั้งขึ้นนะขึ้นเลยบ่พี่น้อง คอมันตั้งขึ้นเรื่อยๆบ่เนี่ยเห็นบ่ พูดนะ เทครับโอ้ตรงดิ่งเลยครับเนี่ย แม่แน่นอนอีกเลยวะ โอ้ตรงเลยบัดนี้ตรงแล้ว นี่ เอ้ยเนาะ จะมันคังเนาะ อ่าตัว <laughs> สุดยอดเลย เท่เนาะ ไก่ดารา ฉายาเพิ่นผมตั้งให้ดินี่ ก็มักขนาดเลยรูปข้อนี่ ใช่ปะ คุณนะเท่ขนาดเลยวะ มันงามพี่น้อง น่า ออกมานี่เอามานี่มันฮ้อนแดดมา มาอยู่ข้างนอกนี่